มาฟังเรื่องราวของกระรอกน้อยกะทิ กับดวงดาวที่พลัดหลงกันนะ เรื่องนี้เริ่มต้นในคืนที่แสนสงบในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง และนี่ก็คือกะทิ กระรอกน้อยแสนซนที่ชอบเก็บลูกนัดมากๆเลย ในคืนพระจันทร์เต็มดวง กะทิกำลังจะเข้านอนอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ แต่ทันใดนั้นเองก็มีแสงวิบวับตกลงมาจากฟ้าไปที่ทุ่งดอกไม้ กะทิรีบกระโดดลงจากต้นไม้ แล้ววิ่งไปดูให้เร็วที่สุดเลย ระหว่างทางกะทิก็ได้เจอกับเพื่อนรัก นั่นก็คือเจ้าเต่าตุ้ยนั่นเอง กะทิรีบบอกตุ้ยว่า ตุ้ย เห็นดาวตกหรือเปล่า เราต้องรีบไปช่วยนะ ตุ้ยมองตามแล้วพูดว่า เห็นสิ แต่ว่ามันไกลมากเลยนะ เราจะไปทันหรอ ถึงจะไกล แต่เพื่อนทั้งสองก็ตัดสินใจออกเดินทางไปด้วยกัน ในที่สุดพวกเขาก็เจอดาวน้อยสีพอง แต่แสงของมันดูริบหรี่จัง ดาวน้อย ดูเหงา แล้วก็กลัวมากเลย ที่ต้องอยู่บนพื้นดินคนเดียว กะทิกับตุ้ยเลยหาวิธีปลอบใจดาวน้อยให้กลับมาร่าเริงอีกครั้ง พอดาวน้อยยิ้มได้เท่านั้นแหละ เรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ดาวน้อยเริ่มส่องแสงสว่างขึ้น สว่างขึ้น แล้วก็ค่อยๆ ลอยขึ้นจากพื้น ขอบคุณมากนะเพื่อนๆ ตอนนี้ฉันมีแรงกลับบ้านแล้วล่ะ แล้วดาวน้อยก็ลอยกลับขึ้นไปบนฟ้า กระพริบแสงส่งท้ายให้เพื่อนทั้งสอง กะทิกับตุ้ยภูมิใจมากเลยที่ได้ช่วยเพื่อน น้ำใจเล็กๆ สร้างความสุขได้จริง ๆ คืนนั้นกะทิหลับฝันดี โดยมีเพื่อนดาวดวงใหม่คอยส่องแสงอยู่บนฟ้า